ต่อไปครับ อ่านยากมากเลย
เอา
รัชนาครนะครับ สิงห์ สิงหาวิธานนะครับ
ถ้ามีไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะน้องฤทธิ์อ่านอะไรทุกคนถูกหมดเลยค่ะ
ครับ
อ่า
เขาบอกว่ารักอย่างปลอดภัย รักอย่างมีวินัย รักอย่างมีความรับผิดชอบนี่
โอ้ สงสัยฤทธิ์จะชอบคำนี้แหละ
ขอทวนทวนชื่ออีกหนึ่งครั้งนะ
ใช่
อ่า
คะ
ครับ
คุณรัชนาครอยู่ไหมคะคุณรัชนาคร
มีเบอร์โทรเดี๋ยวลิศโทรไปหาเองครับ
อยู่ไหม อ่าจดไว้ก่อนว่าฤทธิ์จะโทรไปหา
ครับ
อันต่อไปสิครับพี่เพื่อน
ค่ะคุณจันทราลมรัตนแสงค่ะรักอย่างมีสติเวลามีปัญหาควรปรึกษาผู้ใหญ่
อ๋ออันนี้เน้นเรื่องว่าถ้า
โอ้เข้าคอนเซ็ปต์เลยนะ
ครับ
เกิดถ้าเกิดไม่ไหวละต้องปรึกษาผู้ใหญ่
ใช่
ไปปรึกษาผู้ใหญ่กำนันอะไรอย่างงี้ไม่ได้
ปรึกษาเพื่อนเพื่อน
เอา
ต้องปรึกษาผู้ใหญ่
นายอำเภอได้ไหม
อันนี้เหมือนจะได้อันนี้ไม่แป๊กนะ
อันนี้ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ได้
ถ้าคนอื่นพูดจะไม่ขำเลยนะ แต่ฤทธิ์พูดมาขำหมดโอเคครับ
ครับ
แล้วแล้วคนนี้ฤทธิ์จะโทรไปไหมครับฤทธิ์จะโทรไปหาไหม
คุณคุณจันทรานี่ท่าทางจะอายุมากพอสมควรค่ะน้องฤทธิ์
โอ้ครับงั้นงั้นงั้นฤทธิ์ไม่โทร
งานไม่โทรครับไม่โทร
โอเคครับ
อ่ะต่อไป นางสาวสุมินตรามนขิงนะครับเราเป็นวัยรุ่นเราต้องรักกันแบบเพื่อนมันค่อยน่ารักเออ
เอา สั่งงาน
อย่าเพิ่งมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะจ๊ะเพื่อนๆนี
โอ่
ถือ้ว่าดีเลยทีเดียว
อันนี้อันนี้เขาเน้นว่าอย่าเพิ่งไปมีอะไรกันในวัยที่ยังไม่สมควร
ใช่ รักกันแบบเพื่อนแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักดีกว่าครับอืมนะครับ
อ่าครับก็ดูน่ารักดีเนาะเดี๋ยว
ครับ
โทรไปให้มารับรางวัลดีกว่า
ครับ
ครับมีอีกไหมครับเอ๊ะแล้วจะมีใครอยู่ในนี้ได้ขึ้นมาไหมเนี่ย
ค่ะ นั่นสิคะ
นั่นสิ
อ่ะ
คุณธรณีศรีพันชาซอะไรคะน้องฤทธิ์ช่วยพี่ด้วยค่ะ
สีพัน
ชา
ช่วยอ่านไหมครับ
หมดเวลาแล้วค่ะน้องฤทธิ์
เดี๋ยวโทรหาครับ
หมดเวลา อ่าโทรหา
ครับ
ศรีพันชาธรนะคะเอาเป็นว่าต้องรักต้องรักให้อย่างถูกวิธี
อะไรนะ โอเค
รักนวลสงวนตัวรักพ่อแม่ให้มาก
เอ
อ๋อ
ออันนี้ดีอันนี้ดีนะครับ
อันนี้คือมีความรักหลายแบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับยังไงพ่อแม่ก็ต้องมาที่หนึ่งนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราโทรไป โอ้ โอเคเลยเฮ้ยได้ยินคำนี้พ่อแม่น้องฤทธิ์คงชื่นใจมากเลยนะพ่อแม่มาที่หนึ่งนะครับเด็กๆเด็กๆคิดเหมือนกันไหมครับพ่อแม่มาที่หนึ่งไหม
อืม ครับ
ๆแล้วก็แฟนคลับหรือเปล่าแฟนคลับหรือเปล่าที่สอง
พ่อแม่มาที่สอง อ๋อแล้วแฟนคลับล่ะครับ
แฟนคลับมาที่สองนะจ๊ะให้พ่อแม่ก่อนนะจ๊ะ
อ่าโอเคโอเค
อ่ะ
อ่าอันสุดท้ายสิ
ต่อไปนางสาวคนนี้ลายมือสวยมากนะครับนางสาวมลินทร์ศรีโทนี่
มีไหมครับมีไหมมีอ่าเชิญ
มี
อ่
เลยเชิญเลย
เชิญค่ะ
า อ่าได้อ่านให้ฟัง
ตรวจบัตรประชาชนด้วยเลย
นะครับเขาเขียนมาว่า
ในระหว่างนั้น
รักอย่างมีสติรู้จักยับยั้งชั่งใจรู้จักเสียสละ
โอ้มี
นี่
บนเวทีเลยนะคะ
สติชั่งใจเสร็จเชิญบนเวทีเลยครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลย
โอ้เป็นผู้ที่แบบโชคดีมากๆเลย
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถูกใจฤทธิ์เลยสวัสดีครับ
อ่ะ
ให้ถ่ายรูปเลยให้ถ่ายรูป
ค่ะ มีกล้องไหมนะคะ ถ่ายรูปให้นิดนึงแล้วก็ให้น้องด้วยอ่ะเดี๋ยวมีเพื่อนเหรอคะ
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย ให้เพื่อนหลบหน่อย
เดี๋ยวมีใครมีกล้องให้น้องไหมคะมีอยู่นะคะทางด้านนั้นนะคะ ขอบคุณ
และและมีอีกคนหนึ่งคนสุดท้าย
คนสุดท้ายใช่ไหมครับ นี่คนที่สุดยอด
อันนี้เป็นเป็นเหมือนกับสโลแกนที่เราใช้ประจำเลยเนาะ
ชื่อว่า ใช่ครับกนกออนครับเขียนมาแค่นี้เลยครับ
นี่
เอ่อรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนเอ
โอ
อ
้
แต่ลายมือเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเขียนหนังสือบ่อยนะ
เขาพิมพ์ครับเขาพิมพ์
อ๋อ
เขาใช้พิมพ์เอา
น้องกนกออนอยู่บริเวณในฮอลล์นี้ไหมคะ
กนกออนเห็นไหมครับรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียน
มีค่ะไหนคะตั้งแต่เรียนมาบนเวทีนิดหนึ่ง
นี่ นะครับ
ไหนไหนมามาเลยมาเลยครับ
เอาเรียนเชิญเลยค่ะ ข้างหน้าเลย
บินมาเลยครับบินมาเลยครับ
เหาะมาเลยเหาะมาเลย
อ่า
อ่า โอเค
เดินมานิ่งๆเบา
อืม
แต่ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย
มีจุงเพื่อนๆมาด้วยนะคะ
อ่ามีเพื่อนด้วย
อ๋อไม่ใช่ค่ะพี่สตาฟ
แต่แต่เพื่อนดู
ๆอ๋อ
ค่ะ
มาแล้ว
มาเลย
รู้สึกจะมากับคุณป้านะครับ
คุณป้า
อ่ามาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอรางวัลหน่อย
สวัสดีครับ
สุมินตราเหรอคะ
อ๋อคนนี้คนคนก่อนหน้านี้จ้า
อ๋ออ่ะเอาน้องกนกออนก่อน
อ๋อสุมินตรามนขิง เอามีเขากระซิบกระซาบ
เขาแอบกระซิบกันด้วย
มันยังไงนะคะอย่างนี้ ถ่ายรูปนิดนึงค่ะเอาเอากล้องกลางนะลูกนะ
ครับมาอีกคนหนึ่ง
น้องริทอีกหนึ่งคนนะคะน้องสุมนตรานะคะ
อ่า
คำคำขวัญเมื่อสักครู่นี้ก็สร้างรอยยิ้มได้มากเลยทีเดียว
โอ้อันสุดท้ายนี่ชอบมากเลยรักไม่รุ่งเอ้ยรักไม่
เฮ้ย
เราไม่ยุ่งค่ะอาจารย์
ยุ่ง
รักไม่รุ่งเลยไปมุ่งเรียนแทนเออครับ
โอเคอย่างนี้ก็ได้อยู่รักไม่ยุ่งมุ่งแต่
อุ้ยน้องข้างหน้าบอกว่ารักไม่นุ่ง
รักไม่นุ่ง
โอ้โห
เชิญน้องบนเวทีไหมครับไม่นุ่ง
โอ้เข้าขายเนี่ย
ไม่ได้นะตำรวจนะครับแถวนี้เยอะนะอ่ะแล้วก็จริงๆแล้วคือวันเราอยากให้ฤทธิ์อยู่กับเรานานๆแหละแต่วันนี้รู้สึกว่าเวลามันจะหมดแล้วอยากให้น้องฤทธิ์ช่วยฝากผลงานนิดนึงว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างนะครับ
ใช่
อ่าครับตอนนี้ก็มีเป็นอัลบั้มคู่นะครับ Rit and Sen นะครับซึ่งวางแผงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครชอบนะครับอยากให้ให้กำลังใจกันด้วยการซื้อซีดีเป็นของแท้นะครับไม่ซื้อแผ่นผีหรือว่าไม่ดาวน์โหลดมาอะไรอย่างนี้นะครับหรือถ้าอยากดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้านะครับ แล้วก็ยังมีเป็นซิทคอมนัดกับนัดนะครับซึ่งสามารถชมได้ทุกๆวันอาทิตย์นะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับห้าโมงถึงหกโมงเย็นก็สามารถติดตามชมน้องน็อตนะครับตอนนี้ลงเป็นตัวประจำนะครับดูได้แล้วทุกอาทิตย์นะครับ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็ฝาก ฝากติดตามนะครับสำหรับละครยาวนะครับทางช่องเจ็ดนะครับเรื่องนางสาวจำแลงรักนะครับ
โอ้
ตอนนี้ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับเล่นกับคนบ้านเดียวกันก็คือพี่เวียของเรานั่นเองนะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
โอ้ ครับ โอเคแล้ววันนี้ก็คงพอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวให้น้องฤทธิ์พักไปดื่มน้ำแป๊บนึง อ๋อมีคนมารับรางวัลเพิ่มเหรอครับเอาเชิญเลยชื่อชื่ออะไรครับ อ๋อเชิญเลยคุณสุภชัย
น้องสุภชัยนั่นเองค่ะ
ครับ
ตรงกลางเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวพี่ฤทธิ์มอบให้
อ่า
มีกล้องไหมคะมีกล้องกล้องไหนไหมคะ
มีกล้องไหมมีกล้องไหมตัวไหน
ไม่มีกล้องมองกล้องกลางเลยนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะให้น้องฤทธิ์ไปพักดื่มน้ำแป๊บนึงเพราะทุกคนกำลังรอน้องฤทธิ์อยู่นะครับเดี๋ยวเชิญน้องฤทธิ์พักก่อนแป๊บนึงนะครับ
ขอบคุณน้องฤทธิ์มากค่ะ
แต่ น้องน้องฤทธิ์พี่ฤทธิ์จะยังไม่ไปไหนพี่ฤทธิ์จะยังไม่ไป